นะครับมีกี่คนในที่นี้ครับที่รู้สึกว่าฉันเนี่ยตั้งเป้าหมายด้านความสำเร็จกับชีวิตมาแล้วแต่ฉันยังไม่สามารถประสบความสำเร็จเท่าที่หวังตั้งใจเลยครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นด้านเงินนะครับหรืออาจจะเป็นด้านการทำงานสำหรับบางท่านใครมีปัญหานี้กดหนึ่งให้หน่อยละกันนะครับ ใครที่ฟังย้อนหลังก็กดไปด้วยเลยนะครับ และสำหรับนะครับทุกท่านนะครับที่ตั้งเป้าหมายแล้วได้เป้าหมายตามนั้นครับแต่อาจจะอยากขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นอยากจะทำให้ตัวเองเติบโตมากขึ้นนะครับใครที่รู้สึกว่าทำได้แล้วแต่อยากจะอัปเกรดตัวเองอยากจะขยายตัวเองให้ใหญ่มากขึ้นกับเป้าหมายที่ตัวเองจะตั้งครับกดสองให้หน่อยละกันนะครับอ่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ฟังย้อนหลังคุณก็กดให้ด้วยละกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณโต้ตอบและมีส่วนร่วมเยอะที่สุดนะครับก็จะทำให้คุณนะครับสามารถที่จะเข้าถึงตัวเองได้นะครับโอเคไหมและขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ที่สละเวลาในการรับฟังไลฟ์สดนะครับบางท่านอาจจะกำลังเพิ่งเลิกงานเดินทางหรือทานข้าวนะครับซึ่งเวลาตอนนี้หกโมงครึ่งอาจจะเป็นเวลาทานข้าวของครอบครัวนะครับแต่ว่าคุณก็ยังเปิดฟังไลฟ์สดนี้ของโอปป้าอิสานนะครับเราสัญญาว่าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนี้เราจะให้คุณค่าคุณอย่างเต็มที่โอเคไหมครับ และสิ่งที่คุณจะได้รับสามข้อในวันนี้นะครับก็คือวิธีการค้นพบเป้าหมายนะครับโดยที่คุณเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับข้อที่หนึ่งนะและข้อที่สองครับวิธีการสร้างสมดุลของอารมณ์นะครับข้อที่สองและข้อที่สามนะครับวิธีการให้ความหมายใหม่ นะครับข้อที่สามนะครับเพราะฉะนั้นมีใครอยากได้ทั้งหมดนี้แล้วก็ลองกดสามมาหน่อยนะครับหรือกดว่าอยากได้ทั้งหมดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเน็ตโอป้า delay ไม่เห็นข้อความใครนะครับแต่ว่าคุณยังโต้ตอบเวลาที่คุณฟังสดหรือฟังย้อนนะครับให้ได้ประโยชน์กับตัวคุณนะครับไม่ใช่โอป้านะครับและมากกว่าสามปีครับเราเนี่ยก็ทำสัมมนามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสัมมนาสดสัมมนาออนไลน์นะครับช่วยลูกศิษย์นะมากกว่าหมื่นคนนะครับมีรายได้มากกว่าหกหลักเจ็ดหลักและบางท่านทะยานถึงแปดหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะจุดเปลี่ยนที่โอป้าอยากจะพูดเรื่องเป้าหมายพูดเรื่องชีวิตพูดเรื่องของการเงินให้กับคุณฟังเพราะโอป้าเองก็เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนครับเคยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินครับแต่จุดเปลี่ยนมันก็คือว่า เราติดสต็อกนะในออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยเราขายออนไลน์ไม่เป็นเราก็ปิดตำแหน่งช่วยคนอื่นไป เราเป็นหนี้นะครับแล้วเราแบบติดสต็อกเราเครียดเราจิตตกมากๆรวมถึงเนี่ยเราเปย์คนอื่น นะเปย์แฟนตัวเองนะครับจนหมดตังค์ไปเลยครับเงินเดือนเยอะนะครับเป็นผู้บริหารเงินเดือนเยอะก็จริงแต่ว่าก็เอาไปเปย์จะหมดอ่ะมีเจ็ดแปดหมื่นเก้าหมื่นก็หมดเลยนะครับสิ่งนั้นโอป้าได้เรียนรู้ครับว่าการที่เราเนี่ยไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ไม่ได้เซตเป้าหมายชีวิตอันนี้จะทำให้เราเนี่ยต้องเอาบางอย่างไปฝากไว้กับคนอื่นจริงไหมจริงไหมเวลาที่บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถล็อกเป้าหมายตัวเองได้เราไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตบางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เราเอาความฝันเรา การงานเราทุกๆอย่างไปฝากไว้ที่คนอื่นจริงไหมจริงไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่ โอป้ามีปัญหานี้เนี่ย เอาแต่ความฝันครับเอาแต่ความสัมพันธ์ไปฝากไว้ที่คนอื่นคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องมาช่วยงานเราแล้วก็ support ในงานของเราเพื่อจะทำให้ธุรกิจเราเติบโตแต่ถามว่าวันนี้เรารอคนอื่นได้ไหมครับไม่ได้ครับ เราต้องดูแลธุรกิจเราเอง นะเราต้องดูแลธุรกิจเราเองพิมพ์พร้อมกันนะครับฉันต้องดูแลธุรกิจของฉันเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เรามีสามีภรรยามีคนรักเนี่ยเราไปคาดหวังว่าเขาจะต้องทำงานบางงานแทนเรา นะครับต้องคาดหวังว่าเขาจะต้องแบบมาให้กำลังใจต้องหวังว่าทุกคนจะชื่นชม support เราให้กำลังใจเราแต่สิ่งที่ดีที่สุดครับคือเราต้องให้กำลังใจตัวเองเพราะฉะนั้นวิธีแรกในการเซตเป้าหมายกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนนะครับกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนถามตัวเองเลยว่าวันนี้ ความฝันเป็นเรื่องของใคร เป็นเรื่องของใครครับ เป็นเรื่องของเราใช่ไหมใช่ไหมอ่าใครคิดว่าใช่ก็พิมพ์ใช่มาหน่อยนะเผื่อเน็ตโอป้า delay นะครับใครฟังสดฟังย้อนก็พิมพ์มาหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวมันน่าจะขึ้นย้อนหลังให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่อุดรก็ฝนแบบแหมกำลังฟ้าครึ้มเลยเนี่ยฟ้าร้องอย่างนี้ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเน็ตอาจจะ delay บ้างขออภัยล่วงหน้าเนาะนะครับแต่ว่าจะอ่านเท่าที่อ่านได้ครับมันอาจจะเด้งย้อนย้อนหลังหรือ delay ก็ว่ากันส่วนใครที่ฟังย้อนหลังก็พิมพ์ไปด้วยนะครับ คุณกลับมาอยู่กับตัวเองก่อน ความฝันและความสำเร็จ เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของเราครับ เรารับผิดชอบตัวเราก่อนเพราะฉะนั้นความสำเร็จเป็นเรื่องของการรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและสิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อทำให้คุณได้เป้าหมายนั้นนะครับ ปกติคนส่วนมากมักจะคิดเป้าหมายอยู่ในหัวใช่ไหมใช่ไหมอย่างพี่ๆตอนนี้หลายท่านอาจจะคิดเป้าหมายอยู่ในหัวครับ การที่คุณเนี่ยแค่คิดเป้าหมายอยู่ในหัวไม่ทำให้สำเร็จครับคุณจะต้องมีสมุดและเขียนมันลงไปอาจจะเขียนอาทิตย์ละครั้งสองครั้งหรือทุกวันก็ได้ครับ คุณสามารถเขียนสิ่งนี้ลงได้ทุกวันสิ่งที่คุณจะเขียนมีอะไรบ้าง สิ่งที่คุณอยากได้เขียนในประโยคในรูปของปัจจุบันครับเขียนในประโยคในรูปของอะไรนะครับปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นฉันมีฉันเป็น I am นะครับ I am rich ฉันรวย อ่าหรือ I am powerful trainer โอเคฉันเป็นเทรนเนอร์ที่ทรงพลังฉันเป็นครูโค้ชที่ทรงพลังอันนี้ก็ได้นะครับคุณเขียนในประโยคที่ฉันมีฉันเป็น จากนั้นนะครับคุณใส่กรอบระยะเวลาที่ใช่ เข้าไปนะครับว่าคุณเนี่ยอยากจะให้ผลลัพธ์นี้หรือเอาคำนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับใส่ลงไปเลยนะเป้าหมายที่ดีถ้าขาดไทม์ไลน์หรือระยะเวลานะครับก็ไม่สามารถทำให้เกิดผลได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใส่เวลาด้วยนะครับจะใส่เป็นวันเดือนปี เป็นวันอ่ะถ้าบางคนกำหนดเป็นวันบางคนก็กำหนดเป็นเดือนเป็นปีแนะนำนะครับใส่เป็นเดือนก็จะดีนะครับบางท่านอาจจะไม่กล้าใส่วันแต่ป้าแนะนำใส่เป็นเดือนก็โอเคนะอย่างตอนที่ป้าตั้งเป้าหมายใช่ไหมครับก็ใส่เป็นเดือนก็ได้ผลลัพธ์เลยครับอย่างตอนนั้นเนี่ยที่จะซื้อที่ดินที่บ้านใช่ไหมครับใส่เป็นเดือนและวันอันนี้คือโอป้าเพิ่มวันก็คือจะต้องซื้อที่ดินให้ได้ก่อนสิบเก้าธันวาแต่ปรากฏว่าสิ่งนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นเร็วครับมันสามารถซื้อได้ก่อนแปดธันวาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำสิ่งนี้ได้สำเร็จนะครับ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับคุณก็สามารถตั้งเป้าหมายได้นะครับโดยที่ใส่ระยะเวลา จากนั้นเนี่ยคุณซอยย่อยครับว่าอะไรที่คุณจะต้องใช้ เช่นทักษะ ความคิด อารมณ์ ความเชื่อ หรือ partner ของคุณ อะไรบ้างที่คุณจำเป็นจะต้องใช้ นะและ support ให้คุณได้เป้าหมายนั้น เช่นบางเรื่องมันดูใหญ่มาก คุณอาจจะต้องมี partner หรือเปล่า คุณอาจจะต้องมี mentor ไหม คุณอาจจะต้องไปเรียนคลาสอะไร คุณอาจจะต้องอ่านหนังสือเล่มไหน คุณอาจจะต้องไปเจอใคร เพื่อให้ดีลธุรกิจนี้คุณประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ลง detail กับเนื้องานของคุณ จากนั้นครับใส่ไทม์ไลน์ที่เนื้องานของคุณอีกครั้งครับ ว่าจากงานที่คุณเนี่ยแตกแยกย่อยออกมาเนี่ยมันมีงานอะไรบ้าง แล้วคุณใส่ไทม์ไลน์เข้าไปครับ โอเคไหมใครฟังอยู่ก็ฝากกดจอให้ด้วยนะครับเคาะใจรัวๆๆๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้เป้าหมายใหญ่นะคุณซอยเป็นเป้าหมายเล็ก นะเป้าหมายใหญ่ก็ใส่ระยะเวลา เป้าหมายเล็กก็ใส่ระยะเวลานะครับ สวัสดีครับพี่นิชาและพี่จูนะนะครับอ่าพี่จูนะสามเหลี่ยมสุขภาพนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะ set timeline นะหรือเวลากำหนด deadline ที่คุณต้องการได้รับ คนส่วนมากอยากรวยครับ อยากสำเร็จครับ แต่คุณไม่กล้าวัดผลว่าตอนไหนจริงไหมจริงไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยความฝันที่ไม่มีการกำหนดระยะเวลา เป็นความฝันที่ไร้ความหมายครับ และไร้จุดนะครับว่าจะต้องสิ้นสุดจุดใด ถ้าวันนี้โอป้าให้พี่วิ่งมาราธอน แต่ไม่ได้บอกว่าพี่ต้องวิ่งกี่นาที พี่ต้องวิ่งถึงเส้นชัยที่เท่าไหร่ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อย แต่อย่างน้อยเวลาคุณไปแข่งวิ่งมาราธอน โอป้าบอกคุณว่า เฮ้ย พี่ พี่วิ่งเนี่ยทั้งหมดสามกิโลเมตรนะ ถ้าพี่ถ้าพี่วิ่งคนแรกได้นะ พี่ได้รับรางวัล หนึ่งพัน บาท หนึ่งแสน บาท เป็นต้น สวัสดีครับพี่เอมมี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีเงื่อนไข เราจะยอมรับมันไหม ยกตัวอย่างบางคนเคยวิ่งมาราธอนที่สามกิโล แต่พอเงื่อนไขใหม่คุณไปเห็นการแข่งขันที่วิ่งห้าสิบกิโล ซึ่งร่างกายคุณยังไม่พร้อม ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณยังไม่พร้อม คุณอาจจะยังไม่ลงแข่งณเวลานั้นก็ได้ จริงไหม เพราะว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าเราปลายทางมันคืออะไร กรอบมันคืออะไร ไม่ว่าจะเป็น fact ตัวเลข วันที่ยอดขายที่คุณอยากได้เป็นจำนวนสุดครับพี่นิกกี้ คุณไม่สามารถเซตสิ่งนี้ได้ มันก็จะเหมือนกับการที่เราวิ่ง แต่เราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องวิ่งกี่กิโล หรือบางครั้งถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันห้าสิบโล โอเคยังไม่ไหว ฉันขอวิ่งจากสามโลเนี่ยเป็นห้าโลก่อนได้ไหม จากห้าโลเป็นแปดโล แปดโลเป็นสิบโลเงี้ยเป็นต้น คุณก็จะมีปักหมุดปลายทางจริงไหม เพราะฉะนั้นนะครับทุกเป้าหมายของคุณ ใส่ตัวเลขยอดขายที่คุณต้องการ ใส่จำนวนคนที่คุณต้องการ จำนวนทีมก็ได้ สมมติคุณอยากจะหาทีม คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมครับ คุณก็หาทีมเข้าไป หรือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะใส่เวลาในระยะเวลาของเป้าหมายหลัก เป้าหมายรองนะ อันบนเขาเรียกว่า primary นะครับ อ่า ก็คือเป็นเป้าหมายหลักของเขานะครับ เป้า เป้าหมายหลักของเราอ่ะ เออ อันหลักที่เราอยากได้ เช่น เราอยากจะสร้างทีมขาย มีเงินสิบล้านบาทจากทีมนี้ อ่ะ โอเค แล้วเป้าหมายย่อยคืออะไร คุณต้องไปหาทีม คุณต้อง meeting คุณต้อง training คุณใส่มาเลย อ่ะ ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าคุณอยากได้เป้ายอดขายสิบล้านบาทจากแบรนด์คุณ นี่คืองานหลัก โอเค คุณ list ไว้ว่าจะต้องจบก่อนธันวาปีนี้ แล้วคราวนี้คุณใส่ detail ครับ เช่น เราจะต้องค้นหาทีม ค้นหาทีมโดยอะไรล่ะ โอเค คุณอาจจะค้นหาโดยไลฟ์สด อาจจะค้นหาโดยยิง ad อ่าอาจจะค้นหาโดยอะไรต่างๆนานามากมายที่คุณจะทำได้ครับ พอดแคสต์ไหม YouTube หรือเปล่า หรือจะเป็นคลิปวิดีโอนะ หรือการสร้าง webinar อะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณจะหายังไง จากนั้นเมื่อคุณได้แล้วเนี่ย คุณก็มาดูซิว่าคุณทำอะไรได้บ้าง เช่น ถ้าเกิดว่าคุณมีทีมแล้วต้องทำอะไร โอเค นัด meeting นัดคุยกัน โอเคไหมนัด meeting นัดคุยกัน หรือบางครั้งพอนัดคุยกันเสร็จ โอเค คุณอาจจะมี detail ของการ train หนึ่งสองสามสี่ห้า train ในออนไลน์ เจอตัวออฟไลน์ ทำยังไงก็ได้ครับ ที่ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลง detail แบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นความสามารถต่อมาที่จะทำให้คุณได้เป้าหมายคือการลง detail ครับ พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันลง detail เพราะฉะนั้นคนส่วนมากเนี่ยทำไมไม่สามารถประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ต้องการได้ เพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะลง detail นะในเนื้องานได้เลย คือบางครั้งเนี่ยเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร แต่ไม่ลงว่าเมื่อไหร่ และน่ากลัวเรารู้ว่าเมื่อไหร่ แต่เราไม่ลง detail เพราะสุดท้ายเราจะรู้สึกหนักครับ เพราะว่างานมันใหญ่ มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่ ๆ คนส่วนมากอยากรวยแต่ไม่อยากเสียพลังงานไปกับสิ่งที่ต้องลงมือทำ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะหลอกสมองให้ลงมือทำ คุณต้องซอยเป้าจากเล็กๆ อ่า ใครรู้สึกเข้าใจมากขึ้นนะ ก็พิมพ์ get มาหน่อยแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ และข้อต่อมาครับ สิ่งที่จะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายคุณได้ดี ก็อาจจะหมายถึงการปรับสภาวะอารมณ์ให้สมดุล สภาวะอารมณ์ที่สมดุลเนี่ย เอาจริงๆพูดง่ายๆ มันก็คือทัศนคติที่ดี จริงไหมจริงไหมทัศนคติที่ดีจะทำให้คุณไปได้ไกลกว่าคนที่มีทัศนคติเชิงลบเสมอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ๊ะ แล้วเราจะคิดดีได้อย่างไรในเมื่อสถานการณ์มันเป็นลบ เออ ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาหน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับนะครับ อ่า ครับ ขอบคุณมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ๊ะ มันมีสถานการณ์ที่เลวร้ายไม่ว่าจะเป็นโควิด อ่า ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเงินเฟ้อ สงคราม เออ อะไรก็แล้วแต่โรคระบาดโอป้า เราจะคิดดีคิดบวกได้อย่างไร เขาบอกเลยว่าความสามารถอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีถ้าเราอยากเป็นคนประสบความสำเร็จ คือความสามารถในการคาดหวังว่าจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น แม้วันที่คุณมืดบอดสนิท เพราะตอนที่คุณมืดบอดสนิทนี่แหละ เป็นตอนที่คุณเผชิญหน้ากับปัญหาโดยตรง ถ้าคุณยอมแพ้ คุณก็กลับไปอยู่มาตรฐานเดิมหรือที่เดิม แต่ถ้าคุณอัปเกรดมาตรฐานคุณ ไม่ว่าจะเป็น skill ความคิด วิธีการหาเงิน วิธีการขาย วิธีการทำคอนเทนต์ต่างๆ ถามว่ามีโอกาสไหม ที่คุณจะ break through หรือดีมากกว่าเดิม คำตอบคือมันดีครับ แต่มันอาจจะบอกเลยครับว่ามันอาจจะไม่ได้ดีมาก หรือบางคนอาจจะดีมาก แต่แน่นอนมันไม่เคยอยู่ที่เดิม จริงไหม ความสามารถเรื่องนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องฝึก คาดการณ์ว่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นในชีวิต โดยกลับมาทบทวนองค์ประกอบว่าอะไรที่ช่วยให้ฉันเนี่ยไปต่อได้ ทำยังไงก็ได้ครับที่คุณไปข้างหน้าที่ไม่อยู่ที่เดิม นั่นคือจุดสำคัญใช่ไหมใช่ไหมอ่าสวัสดีครับพี่พรเพ็ญใช่ไหม อะไรก็ได้ครับที่ทำให้คุณไปข้างหน้าไม่อยู่ที่เดิมและถอยหลังคุณต้องเลือกมัน โอเคไหมคุณต้องเลือกมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่า เราเลือกการไปต่อ หรือยอมรับการอยู่ที่เดิม ถ้าเราไม่อัปเกรดไม่ว่าจะเป็นความเชื่อความคิด หรือแม้แต่การลงมือทำคุณก็จะอยู่ที่เดิมหรือแค่ถอยหลังคนครับคุณรับได้ไหมล่ะ เช่นถ้าคุณไม่มีเงินอยู่ตอนนี้คุณรับได้ไหมที่คุณจะเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งปีอ่ะโอเคปีนี้คุณอาจจะทนได้แล้วปีหน้าถ้ายังทำคลิปใน TikTok ไม่ได้เงินคุณทนได้ไหมล่ะอ่ะยกตัวอย่างเป็นเคส TikTok ปีนี้คุณยังหาเงินกับ TikTok ไม่ได้คุณพยายามขึ้นกล้อง สามสี่ กล้องพยายามเกี่ยวก้อยแล้วคุณไม่ได้เงิน แล้วปีหน้าคุณก็ยังไม่ได้เงินอีกครับ เพราะสิ่งที่คุณโฟกัสมันผิดจุด คุณโฟกัสไปตรงจุดที่คุณใช้เวลากับสิ่งที่ไม่ได้เติบโต มันเติบโตแต่ follow แต่มันไม่ได้เติบโตด้านการเงิน คนส่วนมากสอนคุณเป็นไวรัลคลิปแต่ไม่ได้สอนให้คุณหาเงินจากคลิป จริงไหม อืมใครคิดว่าจริงเป็นจริงสวัสดีครับพี่นิฟนะครับพี่เอมมี่บอกว่าใช่แล้วค่ะต้องตัดสินใจไปต่อนะครับเออสุดยอดครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจงเลือกการไปต่อไม่ใช่อยู่ที่เดิมทำได้โดยอะไรครับการลงทุนกับตัวเอง เป็นการไปต่อที่ดีที่สุด ถ้าวันนี้มีใครรู้สึกว่าตัวเองต้นทุนน้อยไหมครับพิมพ์มาหน่อยครับอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ซิดและทุกท่านใครรู้สึกว่าตัวเองต้นทุนน้อยครับ ถ้าคุณชีวิตบอกว่าคุณชีวิตต้นทุนต่ำต้นทุนน้อยคุณเป็นหนี้คุณมีชีวิตที่ไม่ดีมากนักสิ่งที่คุณต้องต่าง คือการเรียนรู้ คุณเคยเห็นเด็กที่ยากจนเนี่ยแล้วเขาตั้งใจเรียนไหมครับจนแบบเรียนจบมีหน้าที่การงานดีๆทำอันนี้เขาก็สามารถพลิกชีวิตได้ก่อนเกิดเราเลือกระดับการเกิดไม่ได้ครับ เราเลือกพ่อแม่ไม่ได้จริงไหมเราเลือกฐานะเราไม่ได้เลยแต่หลังจากการเกิดเราเลือกได้ ถ้าเราต้นทุนชีวิตน้อยเราต้องเรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่น เป็นเรียนฟรีก็ได้ครับจะเป็นแบบเรียนเสียเงินถูกๆก็แล้วแต่คุณเลย คุณต้องเติมอาหารสมองให้กับตัวเองจริงหรือไม่ ทำไมบางคนบอกว่าคนรวยก็รวยเอารวยเอา เพราะเขาเนี่ยก็พยายาม development อยู่เสมอแต่แน่นอนคนที่มีทัศนคติคิดลบตามข้อที่ผ่านมาเขาก็จะบอกว่าก็เขามีเงินซื้อคอร์สออนไลน์ซื้อ webinar ซื้อสัมมนานี่อืม สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณชี้คืออะไรครับข้ออ้าง จริงหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้เข้าข้างตัวเองมากเกินไป เพราะโอป้าเองที่บ้านก็ล้มละลาย ก่อนที่จะมาอยู่จุดนี้ ไม่มีใครเก่งทั้งนั้นครับโอป้าเรียนฟรีใน YouTube เรียนใน Google เยอะมากเก็บตังค์แบบโหสี่ห้าร้อยตอนนั้นไปเรียนคอร์สออนไลน์นิดๆหน่อยๆน่ารักน่ารักมากราคา พยายามเรียนคอร์สออนไลน์เท่าที่เราเรียนได้ อ่านหนังสือที่เป็นอีบุ๊กอ่า อันไหนแจกฟรี อันไหนแบบอ่านในเน็ตนู่นนี่นั่นก็พยายามเข้าเรียนครับ อันไหนเป็นสัมมนาฟรีก็เข้าครับ ไม่เคยย่อท้อกับสิ่งนี้ ขอให้ฉันได้รู้บ้างว่าอะไรจะเปลี่ยนชีวิตฉัน คุณต้องคิดแบบนี้ มันคือข้อสองใช่ไหม มันคือข้อสองใช่ไหมครับ ใช่ครับ ทุกวันนี้ของแพงขึ้น ทุกอย่างขึ้นทุกอย่างครับ ยกเว้นค่าแรง ไม่มีทางที่ค่าแรงขึ้นครับ แม้เศรษฐกิจจะเปลี่ยนจำไว้นะครับ ไม่มีทางครับ เมื่อก่อนตอนที่โอป้าอยู่ในงานประจำมาก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นโค้ชมืออาชีพอย่างเดียวมาสามปีละ เมื่อก่อนตอนที่อยู่ในงานประจำครับ โอ้โห เศรษฐกิจนะ ก็จะมีแบบต้องแบบอัปเกรดอะของกินของใช้มันแพงขึ้น ไม่เคยมีครับที่บริษัทจะขึ้นค่าแรง บริษัทมีแต่จะลดพนักงานลงครับ บางคนอาจจะบ่นกร่นด่าให้ที่ทำงานว่ามึงให้เงินเดือนกูน้อย แต่ดีกว่าคุณไม่มีงานทำเห็นไหมครับ พอเรากลับทัศนคติใหม่ มันได้มุมมองใหม่ใช่ไหม แทนที่คุณจะคิดแย่ว่าแม่งที่ทำงานไม่เพิ่มเงิน ไม่มีทางที่บริษัทไหนจะเพิ่มเงินให้คุณครับ ยกเว้นเพียงแต่ คุณขยายศักยภาพ และทำผลลัพธ์บางอย่าง จนที่ทำงานอาจจะเลื่อนตำแหน่ง อาจจะเพิ่มค่าคอมให้กับคุณ อืม หรือบางครั้งคุณหาลูกค้าได้มากขึ้น บริษัทก็จะให้ค่าคอมกับคุณเยอะขึ้นใช่ไหม อย่างโอป้าเนี่ยเคยเป็นตั้งแต่พนักงานขายซิมมา เป็นแคชเชียร์ เป็นผู้จัดการ เป็นเทรนเนอร์ เป็นโอ้โหเป็นหลายอย่าง คือตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มขายซิมเนี่ย เขาให้เงินเดือนตอนนั้นเนี่ย โอ้โห เมื่อ เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนาะ เขาก็ให้เงินเดือนนะครับ อยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน มันก็น้อยมากเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอป้าขายดีอ่ะ มันจะได้ค่าคอมเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นในวิกฤตที่คุณเนี่ยเจอวิกฤตไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจยุคไหน โอป้าเชื่อว่าคุณไม่เคยได้ยินหรอกว่าค่าแรงขึ้น ยกเว้นแต่คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือขายได้มากขึ้นจริงไหม ใครคิดว่าจริงนะ คุณเอาแบบไม่เข้าข้างตัวเองเลย เพราะโอป้าก็เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนคุณมาก่อน ไม่มีทางที่บริษัทจะเพิ่ม คือแม่งแบบมันพยายามเพิ่มอีค่าน้ำมันใช่ไหม แต่ก่อนเราเติมน้ำมันแค่ประมาณไม่ถึงยี่สิบบาท เออ เกิดทันแสดงว่าแก่หรือเปล่า ไม่ใช่วะ <laughs> ไม่ใช่นะ คือแม่งไม่เคยเพิ่มค่าแรงให้เลย ในขณะที่น้ำมันเพิ่มขึ้นจริงไหม เข้าใจหัวอกมนุษย์เงินเดือน เออ คือรู้เลยว่าว่าคุณ feel ไหนนะครับ แต่วันนั้นโอป้าก็มีทัศนคติเชิงลบไหม ไม่มีครับ คือเป็นคนที่โชคดีนะที่มีพยายามที่จะมีทัศนคติเชิงบวก คือไม่ได้ด่าว่าองค์กร แต่หาทางครับว่า เอ๊ะ แล้วถ้าฉันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจะทำยังไง เห็นไหมครับ แค่คุณถามคำถามใหม่ คุณไม่ต้องคิดลบละ โอเค โอป้าก็เลยบอกว่า งั้นมีตัวไหนในในบริษัทเนี่ยที่มันขายแล้วได้ค่าคอมเยอะไหม โอเค เขาก็บอกว่าถ้าขาย ถ้าขายตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นนะ ขายโนเกียได้ค่าคอมน้อย ต้องขายยี่ห้อเวลคอม ต้องขายยี่ห้อสคูล ต้องขายยี่ห้อ วีเทค ซึ่งเป็นยี่ห้อมือถือแบบของจีนน่ะ ก็เลยขายยี่ห้อพวกนี้ มันได้ตัวละสองร้อยบาท และคุณลองคิดดูสิ สมมติว่าโอป้าขายได้ร้อยตัวกี่บาทครับ คุณเล่นก่อน คุณเล่นก่อน คือตอนนั้นเนี่ยขาย บี เทค นะที่โอป้าขายโอป้าจำได้โอป้าขายได้ค่าคอมตัวละสองร้อยนะครับแล้วขายได้หนึ่งร้อยตัวคุณว่าโอป้าได้ค่าคอมเท่าไหร่ครับ สองหมื่น นี่เฉพาะรุ่น วี เทค นะขายจนหมดสต็อกเขาอะครับ จากรุ่นที่ติดสต็อกเอามาขายเพราะรู้ว่าได้ค่าคอมเยอะแสดงว่าวันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าสินค้าคุณเนี่ยมันติดสต็อกหรือไม่ติดมันอยู่ที่คุณพัฒนาทักษะขายใช่หรือไม่มันอยู่ที่คุณกระหายไหมโอป้ากระหายครับเพราะตอนนั้นเป็นเด็กจบใหม่โหให้เงินเดือนกูเจ็ดพันกูจะไปพอกินได้ไงเนี่ยน้ำมันแม่งก็เยอะแล้วใช่ไหมเข้าใจคุณเลยแล้วป้าก็ห่อข้าวไปกินด้วย <laughs> ห่อข้าวจากที่บ้านไปกินนะไข่จงไข่เจียวเออแกงจงแกงจืด นี่หมดเลยครับ ความสามารถในการที่คุณจะถามตัวเองอย่างถูกต้องมันคือเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเกิดปัญหาคุณให้ความหมายอย่างไรมันก็เป็นผลมาต่อจากทัศนคติที่ดีใช่ไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ แต่ถ้าวันนี้โอป้าบอกว่าโอ๊ยบริษัทแม่งเชี่ยแม่งให้เงินเดือนกูน้อยค่าคอมกูน้อยศักยภาพคุณล่ะ อะไรที่คุณเรียกร้องจากบริษัทได้บ้าง จริงไหมครับ ตอนนั้นโอป้าเงินเดือนเจ็ดพันครับ ได้ค่าคอมสองหมื่น สองหมื่นเจ็ด จนเราทำงานไปสักพักเนี่ย สามสี่ เดือนเราเริ่มอัปเกรด ที่จะเป็นผู้จัดการร้านครับ เงินเดือนเพิ่มไหมครับเพิ่ม มาทีหลังไม่เกี่ยวประสบการณ์เยอะมากน้อยไม่เกี่ยวศักยภาพที่คุณทำไง โอป้าทำยอดขายได้สูงสุดมาต่อเนื่องแล้วสามารถดูแลร้านค้าได้เขาก็เลื่อนให้เป็นผู้จัดการร้านพอเป็นผู้จัดการร้านโอเคศักยภาพคือดูแลร้านได้ดีถึงยอดตลอดเขาก็ปรับให้มาดูเก้าสาขา เห็นไหมครับ เงินเดือนเพิ่มจากอะไรครับ จากตำแหน่งและศักยภาพคุณ หรืออาจจะมาจากศักยภาพของคุณ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ เงินเดือนโอป้าเพิ่มขึ้นจากการที่โอป้าทำผลลัพธ์ได้มากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้ผลลัพธ์ไม่มีทางขึ้นค่าแรงที่เป็น standard แน่นอนครับฟันธง น้อยมากถ้าคุณไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง ฟันธงและไม่ต้องบ่นเลยไม่ต้องบ่นให้เสียเวลาและหงุดหงิดใจเลยเขาจะไม่ขึ้นครับจริงไหมใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง ถ้าคุณบอกว่าฉันใช้จ่ายไม่พอ ฉันมีหนี้สิน แต่ก่อน นะครับถ้าอายกตัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่โอป้าทัศนคติเชิงลบ ไป กู้นะครับเขาเรียกไงไปกู้ไปรูดบัตรเครดิตธนาคารแล้วเปย์ผู้หญิงแล้วธนาคารโทรมาทวงเมื่อก่อนโอป้าก็ทัศนคติเชิงลบในบางเรื่องก็ด่าธนาคารครับ ถามว่าวันนี้ใครเป็นคนก่อหนี้ เราเอง สรุปแล้วเนี่ย เราต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับใช่ไหม ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ เนาะวันนี้มีใครเก็ตขึ้นไหมครับค่าแรงจะไม่มีวันขึ้นครับแม้เศรษฐกิจจะเน่าแค่ไหน เขาไม่ได้มาสนใจครับว่าคุณเป็นหนี้อย่างไร เพราะมันคือเรื่องส่วนตัวของคุณครับ ตอนที่โอป้าอยู่องค์กรไหนก็แล้วแต่เขาไม่ได้มาสนครับว่าโอป้าเป็นหนี้บัตรเครดิตกี่ใบ เขาสนใจแค่ว่าคุณทำงานให้เขาได้มากน้อยไหมถ้าคุณทำงานได้มากโอเคคุณได้ค่าคอมมากจบคุณได้เลื่อนตำแหน่งจบ เขาไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันแพง อย่างตอนที่ป้าทำงานซัมซุงค่าใช้จ่ายก็สูงมากครับ ในการเดินทางใช่ไหมต้องไปประชุมต้องออกเงินเราก่อนต้องมาเบิกทีหลังนู่นนี่นั่นกว่าเงินจะเข้าเข้าไม่ตรง ไม่เคยมีเขาเพิ่มค่าตัวนี้ให้โอป้าเลย แม้โรงแรมมันจะราคาสูงเขาก็ให้ rate แค่สี่ห้าร้อยหกร้อยมันก็แค่นี้ครับ เครื่องบินจะราคาขึ้นก็ช่างเขาก็ให้ rate เดิมอะให้ rate ห้าร้อยโอป้าก็ต้องออกเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนใหม่ เซตเป้าหมาย เปลี่ยนทัศนคติใหม่ ให้ความหมายใหม่ ใครได้เรียนรู้เยอะขึ้นครับในคลาสนี้ ใครได้เรียนรู้เยอะขึ้นครับ <coughs> อ่าใครได้เรียนรู้เยอะขึ้นครับ มีไหมมีไหมใครได้เรียนรู้เยอะขึ้นครับพิมพ์หน่อยครับว่าได้เรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณที่อาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ เป็นเจ้าของกิจการต่างๆนานาครับ ทุกอย่างจะถูกผันแปรครับ ตอนนี้เศรษฐกิจจะเป็นตัววัดว่าใครจะจริงในตลาดจำไว้นะครับจำเรื่องนี้ไว้อย่าให้ผิดเพี้ยน เรื่องนี้เป็นเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจที่คุณต้องรู้เลย เศรษฐกิจเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นโรคระบาดเวลามันเกิดขึ้นมันจะวัดว่าใครเป็นตัวจริงในตลาดอยู่เสมอครับ จริงไหม ว่าใครเป็นตัวจริงในตลาดทุกวงการที่คุณอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็แค่ลงทุนกับตัวเองที่จะเป็นคนที่ expert ในด้านที่คุณเก่ง อะไรล่ะที่คุณเก่ง อะไรที่คุณจะพัฒนาได้ ในงานประจำก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นออนไลน์เสมอไป ในงานประจำคุณก็ได้ทำยังไงคุณจะได้เลื่อนตำแหน่ง คนส่วนมากไม่อยากเลื่อนตำแหน่งหรอกครับ เพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบเยอะ แต่ตอนที่โอป้ารับรับในการเป็นตำแหน่ง supervisor ตอนนั้น เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนก็เพิ่มขึ้น ใช่ครับ เงินเดือนเพิ่มขึ้นค่าคอมอัปเกรดใหม่ rate ในการเบิกค่าใช้จ่ายก็จะดีมากขึ้นมากกว่าพนักงานปกติใช่ไหมเขาได้ห้าร้อยเราได้ rate พันเห็นไหมดีขึ้นมาแล้วชีวิตดีขึ้นมานิดนึง แต่จริงๆค่านอนพันห้าก็ออกเพิ่มอีกห้าร้อยไง <laughs> มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมไง ดีกว่ามันไม่มี สวัสดีครับพี่กระต่าย ดีกว่ามันไม่มี เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ การเซตเป้าหมาย เขียนมาลงมา